เปิดได้เปิดคลิปดิเปิดคลิปดิ
วันนี้นะครับผม
<laughs> พลังแก๊ส ฮะ
พ่อแก ไม่เห็นดีว่ะ
เปลี่ยนท่อนะครับลองเปลี่ยนท่ออันนี้คันของ เอนะจ๊ะนะครับ อันนี้เป็นแคมคนละเส้นของพี่พี่สันนะครับผม
เหมือนดีมันตลอดดีว่ะ เด็กลับ ดี เอ็ม พี สองนิ้วฮะขาวครับผม
รถหลวม <laughs> เขาบอกรถควันขวารถหลวม
หลวมก็หลวม
เออหลวมก็หลวม อ่าผมจะอธิบายสักนิดนะครับรถที่มีควันขาวนะครับมันเกี่ยวกับระบบแคมนะครับเขาทำแคมมานะครับผม เอ่อไม่ได้เกี่ยวกับว่ารถหลวมหรือว่าอะไรนะครับ
ตัวอะไรตัวอะไรดึงดับไหม ไม่อยาก ทีนี้ข้างเงี้ยดึงดับ อ๋อก็ดับแล้ว นี่นะครับเก่งบนแห้งครับรถผมครับ
<laughs> มันจะไปถ่ายตรงไหนมันจะ เออวิ่งอ่ะ อันนั้นปราบนาครับอันนี้ยำนา เฮ้ยที่ปราบนาก็เท่ดีว่ะ
รถคันเผื่อคันนู้นรถติดไปด้วยนะวันเนี้ย
ฮะ
เผื่อคันนู้นรถติดไปด้วย
ติดอะไรอ่ะ
เดินไปหาเขาอีก
เดินอีก
ปาดน้ำเท่ดี
เออที่ปราบนาก็เท่ เฮ้ยวิ่งของพี่สันเองเนี่ย วิ่งของพี่สันเองกันเนี่ย
ต้องมาลองกัน
เออ
ไม่ดีกว่าครับรถไฟนี้กว่าแล้วรอบนี้วิ่งอ่ะพอกัน
อันนี้ อันนี้หน้าอะไรเนี่ย แล้วไอ้ใส่อยู่อ่ะที่แรกอ่ะ
ลุงไม่เข้าสันนะ
วิ่งกว่า
เราก็ดู
พี่สันเดี๋ยวพี่สันเครื่องเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวพี่สันเครื่อง อ่าเดี๋ยว
หน้าห้าไม่พอ
อ่าเดี๋ยวพี่สันมีเครื่องนะแบบนี้
สันอยู่ยากแล้ว
เออพี่สันอยู่ยากแล้วเดี๋ยวพี่สันเลยอีก โอ้ไม่มาบอกให้มาไม่มานะพี่สันน่ะ
มันเป็นแคมป์คนละสูตร
ฮะ แล้วท่อไอ้นี่มีผลนะ
ฮะ
ท่อมีผลไหมเออมี
วันมันหายอ่ะ
อ่าใช่ดิ
อีนั่นพอเรื่องรอบสูงมัน มันดันอยู่วะเนี่ย
มันจะด้านไม่ไป
แล้วควันมันไหลอยู่วะเนี่ย
เออไอ้นี่มันจะหาย
ต้องไปต้องเปลี่ยนลงแบบแคมบอก
เออต้องเอางี้
เพ่งแค่เครื่อง
เทค เทคเนี่ย
ควรจะลองตั้งแบบกี่ลูก เออเนี่ยแบบนี้มันสามแบบ
มันมันจะเทคแรงเนี่ย เทคเทค เออเออ ออกตัวคอหน้าหัก เออพี่สันพี่สันว่าไงนะครับพี่สัน พี่สันจะต้องรื้อใหม่กันนะผมว่าเนี่ย
อยู่ยากนะครับผม
เอออยู่ยากเอ๋บอกอยู่ยาก แต่เพราะเท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะผมว่าเหมือนจะวิ่งกว่าของพี่สันนะครับ หรือทุกคนว่ายังไงนะครับทุกคนที่เคยดูของพี่สันวิ่งเนี่ยผมว่าเหมือนของพี่เอนะจะจะวิ่งกว่านะครับ อ่าดูดูนะครับ ระหว่างของพี่สันกับ ของเอนะครับ อืมกูเสียวขุบเหลือเกิน
เฟซด้วย
อันนี้เป็นแคมคอลลาเส้นกับของพี่สันนะครับผม เห็นสมคิดว่างั้นนะใช่ไหมเอ๊ะ คนละเส้นเนาะคนละสูตร กว่ากว่าเครื่อง เข้าที่เพราะว่า
หลายตัวครับพังหลายตัว
<laughs> เครื่องพังหลาย ทางแมงร้องไม่แบบโอ้ ตอนแรกตอนแรกสนใจรถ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 ยำนานะครับไปไปมาเริ่มสนใจคันนู้นแล้วน่ะนั่นน่ะ แม่ใบดันเนี่ยเท่ดีครับ
ออกไปออกไปเที่ยวแล้ว
ออกไปหักหักปั๊บ แหมก็ดูยาวสิล่ะ นี่ก็จ้างมาย่ำไง
ไม่ได้จ้างแล้ว ลองครับลองไปกระทงกว่าเลย
โอ้ เขาไม่ได้จ้างมาย่ำนะครับแต่ว่ารถมาลองจนเจ้าเจ้าของนาได้แบบยิ้มเลยนะแบบนี้ เอามาแล้วนะครับผม
อันนี้นะครับที่วิ่งเพราะเป็นเพราะน้ำมันเครื่องยันมาครับผม
น้ำมันเครื่องยันมาอ๋อเป็นสูตรใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ใส่น้ำมันเครื่องยันมาใช่ไหม
วิ่งครับวิ่งเก่าๆเยอะเลย
อุ้ย จะหาเรื่องกันไป เอ๋นะจ๊ะบอกว่าจะเอาไว้กดตูดช่างหนูนะครับคันนี้ ทันไหมเนี่ยทันแล้วยี่เขาไหมเนี่ย
แต่ผมปวดหัวไปแล้ว
อืมจากหนูปวดหัวไปแล้ว
หนูบอกว่า
บอกว่าอะไร
บอกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว
บอกว่าอะไรไม่ได้
วันนี้ย่ำเทือกนะครับไม่มา
เอ้ยไม่กล้ามาช่างหนูโดน
แต่บอกว่าบอกไม่เห็นภาพต้องลากมาครับอาจารย์ว่างั้น
อืม <laughs> แม่แม่คลายคันเร่งทำไปทันเลยง่ายง่ายง่าย เอาง่าย แน่วักวักวักสารหล่อลื่นนะครับเติมเติมคันเร่งหน่อย
ตะคริวจะกินมือนะครับ
ตะคริวจะกินมือเพราะลองลองมาจะจะเด็กกระทงแล้วนะพูดถึงถ้ามีกล่องมานี่ก็ลูบได้เลยนะครับ ฮ่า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 แหม่ตกใจนะนึกว่าจะสับโดดข้ามกันนา เจ้าของนานี่ไม่บ่นสักคำเลยนะลองรถเนี่ย เละ เละทุกเป๊ะ แม่ ไม่มาแล้วพี่สัน พี่สันเห็นคลิปนี้แล้ว ผมว่าพี่สันอยู่ไม่ได้อีกแล้วนะ ล้อวงเท่าไหร่นะ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ใบหก
ไปหก
ตั้งสิบ ตั้งสิบสามสิบสองใบโอ้ยสิบสองใบมันก็เก้าดีแน่ ล้อวงยี่สิบเจ็ดใบหกนะครับ อ่าตั้งสิบสามสิบสองใบ โครงสยามนะครับวิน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 หน้าหน้าห้าอ่า ท่อพี่สัน <laughs> ท่อพี่สันไปลักท่อพี่สันมานะครับ แม่ดูไปดัน ผมไม่ชอบคันนี้จังเลยเนี่ย ว้า
พอดันติดก็แตกรอบได้เลย
เออ เอา กะจะลองให้พังไปตัวตัวเลยมั้งเนี่ย
ไม่เดินได้
น้ำมันไม่โหลดถังไม่เลิกอ่ะ
เลิก รุ่นทำวาโตก็ลองน้ำมันหมดเลยเต็มถังอ่ะ
เออ หมดเลยนะ
แล้วก็ไปเติมมาเติม
พอใจยังพอใจยังพอใจยัง
อยากต่อยอดเพิ่ม
โอ้ <laughs> อยากต่อยอดเพิ่ม เจ้าของยังไม่พอใจ อยากต่อยอดเพิ่ม อ่ะ ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ได้เห็นแล้วนะแต่ผมขอบอกนะครับว่ารถทำแคมมันจะมีควันขาวๆนะไม่ใช่รถหลวมนะครับ
แล้วเหนื่อยด้วยครับตอนติด
<laughs> ตอนติดมันจะเหนื่อย <laughs> เพราะว่าอะไรต้องเอาไฟล่อไง
ใช่ครับผมตอนแรกว่าจะต่อยอดผมนึกถึงตอนติดผมท้อแล้วครับ
เด็ดยอดแล้วตอนนี้เริ่มเด็ดยอดแล้ว
ติดคนเดียวไม่ได้
ต้องเอาผ้าห้อยไว้ปากกระบอกอ่ะจุดไฟอ่ะปึ๊บปึ๊บแล้วก็หมุน
ไม่จะเครื่อง
อ่า น้ำมันหมดไปแล้ว
เดี๋ยวลองนี่ กลับบ้านกินข้าวครับ
หิวข้าวใช่ไหม
ตอนที่เหลือเหลือแล้วแต่ก็ไม่ขึ้นช้า ตั้งแต่
ตอนนี้นะเอ๋ไม่คว่ำนะ
ไงจะไปชิงกับพี่สันเขาวะเนี่ย
เราชิงกับพี่สันแล้วเนี่ย
เขาเล่นกันฝืดว่ะ เล่นน้อยเออ
โอ้ดันดันดันแข็งกง
ผมหนักไปหน่อยเดียว
เจ้าของจะลองจะลองเองซะหน่อย
ไปมันก็วิ่งแค่นี้นะครับ ไล่รอบมันแพ้ขับรถนะ
อ่าไล่ไม่เป็นไอ้ประเภทมือหนัก เอาดีนะเอ๋เอาดีนะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุน
เดี๋ยวได้มีเดี๋ยวมีหามขึ้น
อ่าเดี๋ยว
หามคนแล้วไม่หามรถ
เดี๋ยวแหมแล้วดูนั่งดูนั่ง นั่งมาถนัดมันจะคอนรถยากนะครับ
นั่นไง
อ่ามามา
ไม่ได้แล้ว
อ่ามา
ลง ไอ้ไอ้รอบ ไม่น่ากลัวเลยเหรอเนี่ย
แล้วน่ากลัวตอนมันขับนี่เนี่ย ฮะ เดี๋ยวตอนมึงขับไปเลยดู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  ขนาดรถเจ้าของเองอะเนี่ยอ้าวอ้าว
ไม่มีการไล่รอบตอนรถอ่ะ
ไม่มีเออมือหนัก อ่า อ่าเอา ไปเป็นงูเลย เอา
เดี๋ยวไอ้เต้ลองดิ
อ่า
วิ่งทางนี้นะไปกา แต่ร้อยหกสิบ
เจ้าของรถมันไม่กล้าเลงนะครับทุกคน อ่าผมก็กลัวนะไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของรถกลัวผมก็ยังกลัวเลยดูมันนั่งเนี่ยโอ้โห
เร่งเลยเต้ เต็มที่
<laughs> แหมถ้ากาวเอาไม่อยู่สละยานเลยเนี่ย
วิ่งกันไปห้าครึ่งเนี่ย
ฮะ
ห้าครึ่งรอบมันอย่างเงี้ย
ไม่แปดนะ
เออ
ดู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 
ความมันจับนะโค้งมันอ่ะ
เครื่องกันแล้ว
เนี่ยขับทุกวันนะขุบมันเนี่ย
อืมรถอันนี้เจ้าของขับเองนะครับขุบก็ขุบเจ้าของแล้วก็รถเจ้าของนะไม่กล้าด้วย แล้วจะรู้ได้ไงล่ะพ่อเอ้ยรถมันวิ่งแค่ไหนอ่ะ ดูดูอ้า แหม
ไม่รู้จังหวะขุบตัวเองเลยรถอ่ะ
อืมพอจะลอยมันก็ผ่อนอีกแล้ว
ไป ถ่ายด้วยขับด้วย
ไม่ได้นะคว่ำ
ไปถ่ายเองไปไปไปถ่ายอ่ะ แล้วขับอ่ะ
เป็นยังไง แล้วทำไมแล้วทำไมไม่กล้าเร่งอ่ะ
ตัวฟ้ามครับ
กลัวป่ะ รถรถตัวเองนะ
ไอ เห็นบางคนนะครับรอยบางคนดำๆนั่นไหนผมคว่ำ
รถกับรถเจ้าของขุบก็ขุบเจ้าของพอใจไหม พอใจยังเดี๋ยวต้องถามก่อนพอใจยัง
พอใจครับ
อ่ะพอใจนะ
แต่ถ้าอาจารย์จะเพิ่มก็ต้องเพิ่ม
ก็ต้องเพิ่มอ่ะถ้าเราก็เพิ่มให้เพิ่มเอาอีก
เพิ่มครับเพิ่ม
แต่เร่งแค่นี้นะ
ไปครับแค่นั้นแหละผม
<laughs> อยากอยากขับเร็วๆจะไปแหม เอาก็ โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็เห็นแล้วนะผมเป็นเป็นแคมโคลเซนของพี่สันนะครับไม่รู้สูตรเส้นเส้นที่สามมั้งเส้นที่สามมั้งอืมเส้นที่สาม ก็วิ่งแค่ไหนนะผม ได้เห็นผลแน่แต่ผมตาผมตาตัวเองผมดูด้วยตาเปล่าผมว่าวิ่งของพี่สันนะ อ่าโอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ๋นะจ๊ะด้วยนะครับ
ครับผมเอห้างจิ้งจก
เพื่อ <laughs>